สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินข้าวกล้องค่ะ ข้าวสุขภาพข้าวกล้อง ไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างนะคะ แล้วก็ผักต้ม ปลากระป๋อง พริกปลากระป๋อง แล้วก็มีผักมีถั่วมีมะเขือ มากินกันเลยค่ะข้าวกล้องแนวนี้มันจะไม่เกาะติดกันนะข้าวกล้อง ไก่ย่างนี่เราจะย่างกับเครื่องหม้อไร้ไฟเนาะคลุกแค่เกลือค่ะ ปลากระป๋อง ผักกวางตุ้งต้มแล้วอร่อยพริกปลากระป๋องพริกปลากระป๋องเราใส่แค่พริกป่นน้ำปลาร้าผงชูรสแค่นั้นแหละไม่ได้ซื้อมะนาวปีกไก่อยู่เราเฟนครับเฟรดเดินมานะอร่อย มากินด้วยกันไก่อร่อยโอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ